ครับก็สวัสดีวันที่สี่นะครับตอนเย็นๆนะครับสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับตอนนี้ก็จะมีไม้นะครับหลงนะครับไม้หลงไม้เหลือนะครับ จากชุดเมื่อเช้านี้หนึ่งต้นนะครับก็คือต้นนี้นะครับแล้วก็ผมก็จับใส่ม่วงนะครับพอดีม่วงมันบานนะครับผมก็เลยจับมันใส่หนึ่งต้นนะครับ พอดีเขาจองแล้วนะครับเขาไม่เอานะครับผมก็เลยจับมาใส่มาขายเลยนะครับแล้วก็ดอกสีขาวต้นนี้นะครับผมนะขาวต้นนี้นะครับ นะฮะทรงสวยนะครับนี่นะครับขาวต้นนี้นะครับ นี่ไม่ใช่ทรงไม่สวยนะครับดูข้างหลังก่อนนะครับทรงสวยนะครับ นี่นะครับ ขาวนี่ทรงสวยนะครับม่วงก็โขดใหญ่นะครับ นะ ชุดนี้จะมีทั้งหมดห้าสีนะครับนี่ นะครับ ห้าสีแล้วก็แล้วก็สีนี้นะครับ สีชมพู แบบนี้นะครับก็จะมีสวยนะครับตัวนี้สวยมากนะครับสวยมากแล้วก็จะมี ทรัพย์สมบูรณ์นะครับผมหนึ่งต้นนะครับไอ้ไอ้ต้นนี้ไม่รู้ชื่ออะไรตั้งเอาเองนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับสี่ห้าสีนะครับชุดนี้นะครับขายเหมานะครับขายเหมานะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับชุดนี้นะครับขายเหมาเลยนะครับ สี่ต้นห้าต้นนะครับห้าต้นนะครับใครทันก็ทันนะครับใครไม่ทันก็ไว้รอบหน้านะครับห้าต้นนี้สำหรับคนที่พร้อมนะครับห้าต้นนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับลืมบอกไปนะครับว่าสี่ห้าต้นนี้นะครับพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับต้นใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นสีม่วงนะครับกระถาง แปดนิ้วนะครับโขดใหญ่โขดอ้วนนะครับแล้วก็ ดอกสีขาวนะครับห้าต้นนะครับพันนะครับพร้อมส่งนะครับผมพร้อมส่งนะครับผมใครรับก็โทรมาเลยนะครับส่งพรุ่งนี้เช้านะครับผมนะสวัสดีนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ